สวัสดีค่ะ วันนี้คุณแม่นักแมเนจพาสองหนุ่มและครอบครัว ไปเที่ยวที่ประเทศสิงคโปร์ค่ะ ประเทศสิงคโปร์เป็นประเทศที่ไม่ไกลจากประเทศไทยของเรา เดินทางสะดวกใช้เวลาเดินทางเพียง 2 ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศรอบๆสนามบินสุวรรณภูมิกันเลยค่ะ เติมพลังก่อนขึ้นเครื่องบินนะคะ เราแวะเติมพลังกันที่เลาจน์ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็เดินไปรอที่เกตนะคะ พร้อมแล้วที่กำลังจะออกเดินทางค่ะ เฮียติ๊ดของเราตื่นเต้นกับเครื่องบินมากๆ จำสายการบินได้หลายๆสายการบินแล้วนะคะ ทริปนี้เราเดินทางโดยใช้สายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์ค่ะ นี่คือบรรยากาศรอบๆของสนามบินนะคะ ถ่ายภาพกันสักนิดก่อนขึ้นเครื่องบินค่ะ เด็กสองคนสนุกสนานตื่นเต้นกันใหญ่เลยค่ะ ถึงเวลาขึ้นเครื่องบินแล้ว ลุย ทริปนี้เป็นการขึ้นเครื่องบินครั้งแรกของน้องจูลิส และเป็นทริปแรกหลังจากเปิดประเทศเนื่องจากสถานการณ์โควิดค่ะ ถึงสิงคโปร์แล้วนะคะ เราเดินทางจากสนามบินไปโรงแรมโดยใช้แท็กซี่ เนื่องจากสมาชิกของเราค่อนข้างเยอะค่ะ ทริปนี้เราจะพักกันที่โรงแรม Strand Hotel ค่ะ โรงแรม Strand Hotel อยู่ใกล้ MRT เบนคูเลน จึงเดินทางสะดวก ไม่ไกลจากจุดเช็คอินแรกที่เราจะไปกัน นั่นก็คือน้ำพุแห่งโชคลาภ Fountain of Wealth ที่ตึกซันเทคค่ะ ก่อนถึงที่หมายพวกเราขอแวะถ่ายภาพกันก่อนนะคะ นี่คือสมาชิกของเราค่ะ จุดเช็คอินแรกของเรา น้ำพุแห่งโชคลาภที่ตึกซันเทค ถ้าได้สัมผัสกับละอองน้ำพุนี้จะทำให้มีโชคลาภและเป็นสิริมงคลต่อตัวเองค่ะ มาเที่ยวสิงคโปร์ต้องแวะมากินเบอร์เกอร์เช็คแช็คนะคะ จุดเช็คอินที่ 2 เราพาเด็กๆมานั่ง Duck Tour รถสะเทินน้ำสะเทินบกกันค่ะ เด็กๆตื่นเต้นกันน่าดูเลยนะคะ เพราะนี่เป็นครั้งแรกของทุกคนค่ะ Duck Tour จะพาเรานั่งรถชมวิวรอบเมืองสิงคโปร์กันก่อน จากนั้นรถก็จะเปลี่ยนเป็นเรือ แล่นลงน้ำค่ะ ลงไปแล้ว เย้ เรามาชมสีหน้าของเด็กๆกันนะคะ ผู้ใหญ่ดูท่าทางจะสนุกกว่าเด็กๆไปเลยค่ะ น้องจูริสตกใจ ร้องไห้ค่ะ ส่วนเฮติสของเรายังคงงงๆอยู่ คุณลุงไกด์ใจดีมากๆ แนะนำดีเป็นกันเองสุดๆไปเลยค่ะ แนะนำเลยนะคะ ถ้ามาสิงคโปร์ต้องอย่าลืมมานั่ง Duck Tour นะคะ บรรยากาศยามเย็นชิลสุดๆเลยค่ะ Duck Tour ก็จะพาเราแล่นชมวิวในแม่น้ำและจะผ่านจุดสำคัญของสิงคโปร์หลายๆจุดเลยค่ะ เชิญชมบรรยากาศได้เลยค่ะ ผ่านตึกมารีนาเบย์นะคะ ผ่านสิงคโปร์ไฟเออร์ ผ่านเมอร์ไลออน ผ่านสะพานเกลียวฮีลิกค่ะ จุดเช็คอินที่ 3 ช้อปปิ้งที่ห้างมารีนาเบย์แซนด์ ลองชมบรรยากาศดูนะคะ จุดเช็คอินที่ 4 เราพาเด็กๆมาชมการแสดงแสงสี Wonderful Lights and Water ที่ Marina Bay Sands ค่ะ แสงสีเสียงอลังการสุดๆไปเลย จุดเช็คอินที่ 5 เมอร์ไลออน สิงโตพ่นน้ำ สัญลักษณ์ของประเทศสิงคโปร์ ที่ไม่ว่าใครที่มาประเทศนี้ก็จะต้องมาถ่ายภาพเช็คอินกันค่ะ อุ๊ย บังเอิญน้ำในกระติกของลูกหมด ขอแวะเติมน้ำหน่อยนะ เด็กๆหมดแรงแล้วครับ ขอตัวไปพักกันก่อน Good night ฝันดีค่ะทุกคน เจอกันใหม่ EP หน้านะคะ EP หน้าเราจะพาไป Universal สิงคโปร์ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย